สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับห้างทองหวังอยากมีสาขาแมคโครนครสวรรค์นะคะ วันนี้ค่ะสาขาแมคโครของเรานะคะ ก็มีนะคะเป็น สร้อยคอนะคะ งานโชจี้ค่ะ น้ำหนัก 2 บาทนะคะ เอามาอวดกันอีกเช่นเคยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น ตัวสร้อยเขาจะเป็นงาน6เสาตันนะคะ แล้วก็เล่นลวดลายนะคะ ตรงจี้จะเป็นจี้หัวใจนะคะ จิกเพชรตรงกลางค่ะ แล้วก็จะเป็นดอกพิกุลนะคะ ขั้นเพื่อให้ดูแบบว่าเก๋ๆไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ก็คือตัวนี้นะคะ เวลาใส่ออกงานใส่เที่ยวก็คือว่าสามารถใส่ได้เลยนะคะ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจก็เข้ามาชมสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ห้างทองหวังอยากมีสาขาแมคโครนะคะ หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 056 ค่ะ 257 ค่ะ 077 นะคะ วันนี้สาขาแมคโครของเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ